เราจะรู้ว่าเรากระดูกพรุนต่อเมื่อเราล้มกระดูกหักแล้วมันไม่ต่อหรือแล้วมันต่อช้า
อ๋อ
เอาอย่างนี้ความเชื่อที่ผิดผิดก่อนละกัน
กินแคลเซียม
แน่นอนทุกคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยกินแคลเซียมเสริมสิกินทุกวันเลยกินตั้งแต่เด็กจนโตฉันจะได้ทำไมกระดูกไม่พรุนเสริมสร้างกระดูกแต่ถามว่ามันเป็นความจริงไหมมันเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวคือแคลเซียมเนี่ยถ้าเราได้เยอะเกินไปในร่างกายอ่ะมันจะต้องไปอยู่
อืม
somewhere ซึ่งไม่ใช่กระดูกมันไปอยู่ในเส้นเลือดค่ะ
อืม
หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey
คลิปนี้นะคะเราก็จะพูดถึงกระดูกพรุนใครๆก็เป็นได้
และอาจจะเป็นอยู่แล้วเราไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ
ถูกต้องมันคือภัยเงียบค่ะเพราะว่ามันไม่มีอาการกระดูกพรุนใครเคยได้ยินบ้างอะเรามีอะไรอาการอะไรบ้างกระดูกพรุน
โอ้โห
ไม่มีปวดกระดูกเหรอ
น้ำหนักน้อยไหม <laughs> เออไม่มี
ปวดกระดูกเหรอ มีไหมไม่มีปวดกระดูกไม่มีมีแต่ปวดกล้ามเนื้อเนาะ
ก่อนอื่นเลยอยากรู้ว่าไอ้ใครๆก็เป็นได้เนี่ยอายุน้อยที่สุดที่เป็นได้คือเป็นได้ยังไงบ้าง
ใครๆก็เป็นได้เลยค่ะเพราะว่าอะไรมวลกระดูกเขาอาจจะน้อย
อืม
เราจะรู้ว่าต่อเมื่อถ้าเราไม่เคยตรวจเลยนะเราจะรู้ว่าเรากระดูกพรุนต่อเมื่อเราล้มกระดูกหัก แล้วมันไม่ต่อหรือแล้วมันต่อช้า
อ๋อ ก็คือต้องรอให้เกิดอาการก่อนแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อฉันกระดูกพรุน
ถูก พอบอกแล้วมันไม่มีอาการไงถ้าเราไม่เคยตรวจเพราะส่วนใหญ่คนที่ตรวจจะเป็นคนอายุมากใช่ไหมคะใช่อย่างอายุ30อย่างเงี้ยมีใครตรวจบ้างอะ25มีใครตรวจบ้างอะไม่มีเลยถูกไหมแต่ถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้สิใช่ไหมเราอาจจะขาดสารอาหารก็ได้
ค่ะใช่ อืม อืม เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราไม่กระดูกพรุนไม่กระดูกบางคะคุณหมอ
ค่ะ เอาอย่างนี้ความเชื่อที่ผิดก่อนละกัน
กินแคลเซียม
แน่นอนทุกคนจะคิดว่าแบบเฮ้ยกินแคลเซียมเสริมสิกินทุกวันเลยกินตั้งแต่เด็กจนโตฉันจะได้ทำไมกระดูกไม่พรุนเสริมสร้างกระดูกแต่ถามว่ามันเป็นความจริงไหมมันเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวคือแคลเซียมเนี่ยถ้าเราได้เยอะเกินไปในร่างกายอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือแคลเซียมต้องมีที่อยู่แคลเซียมไม่สามารถขับออกมาได้หมดค่ะ
อืม อืม ค่ะ
มันจะต้องไปอยู่ somewhere ซึ่งไม่ใช่กระดูกเพราะมันไม่สามารถเข้ากระดูกได้หมด
อืม แล้วมันไปอยู่ไหนคะ
มันไปอยู่ในเส้นเลือดค่ะ
อ๋อ
มันไปอยู่ในผนังเส้นเลือดของทั้งผนังเส้นเลือดหัวใจและผนังเส้นเลือดสมอง
ค่ะ อืม
ซึ่งทำไมมันก็ทำให้เส้นเลือดไม่ยืดหยุ่นค่ะเกิดโอกาสตีบแตกตันได้ง่ายเราก็เลยมีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นภาวะหัวใจขาดเลือดหรือภาวะสโตรกได้เยอะขึ้นจากการกินแคลเซียมเสริมไม่ใช่จากคอเลสเตอรอลใดๆจากแคลเซียม
อืม <laughs> ฟังดูแล้วแบบโอ้จริงๆแคลเซียมน่ากลัวนะ
โหดร้ายใช่ไหมโหดร้ายกว่าที่คิด
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีงานวิจัยที่ว่าคนเนี่ยปกติเรากินวิตามินเสริมเป็นแคลเซียมในรูปแบบของแคลเซียมคาร์บอเนต
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยในร้านขายยาส่วนใหญ่จะเป็นฟอร์มนี้แหละเพราะว่ามันถูกและถูกใช้กันแพร่หลายมากที่สุด
อืม ค่ะ
ซึ่งฟอร์มนี้แหละในงานวิจัยบอกว่าส่งเสริมการเกิดหัวใจขาดเลือดมากที่สุดเนาะ
แล้วต้องฟอร์มไหนคะคุณหมอ
จริงๆถ้าจะกินเสริมซึ่งอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ควรต้องกินเสริมเยอะนะคะหรือควรจะกินแค่เป็นช่วงๆเท่านั้นควรจะกินในรูปแบบของแคลเซียมซิเตรต
อืม
หรือแคลเซียม L-threonate เพราะว่าจะดูดซึมได้ดีที่สุดแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือไม่ได้บอกว่าให้กินแคลเซียมเราอะได้แคลเซียมจากอาหารอะมากมายอยู่แล้วในแต่ละวันสิ่งที่ควรจะกินเสริมไม่ใช่แคลเซียมแต่เป็นตัวที่สามารถนำพาแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้เพราะอย่างที่เมื่อกี้พูดแคลเซียมสามารถเข้ากระดูกได้อะไม่เยอะค่ะ
ค่ะ อือฮึแล้วตัวอะไรที่เป็นนางฟ้ามาจูงแคลเซียมเข้ากระดูกเราคะ
ถูกต้องคือวิตามิน D3 กับวิตามิน K2 ค่ะมันจะสามารถช่วยพาไอ้พวกแคลเซียมที่เกินๆที่อยู่ตามหลอดเลือดอยู่ตามผนังเส้นเลือดหรือว่าอยู่ล่องลอยอยู่เนี่ยไปอยู่ในกระดูก
อืม อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าอยากที่จะลดการเกิดกระดูกพรุนจริงๆควรจะกินวิตามิน D3 กับวิตามิน K2
แล้วอะไรที่นอกจากการกินแคลเซียมแล้วทำให้เกิดกระดูกพรุนอีกบ้างคะ
ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะอาหารที่เป็นกรด
อืม
อาหารที่เป็นกรดหรือว่าน้ำที่เป็นกรดก็จะทำให้เกิดกระดูกพรุนยกตัวอย่างเช่นนี่เลยน้ำอัดลม น้ำอัดลมทำให้กระดูกพรุนนะอย่าลืมน้ำอัดลมเนี่ยเป็นกรดหนักๆเลยดีกว่า
<laughs> ของอร่อยอืม อืม
กินเข้าไปเนี่ยไปดึงพาแคลเซียมออกจากกระดูกออกจากกระดูกออกจากกระดูกอย่าลืมแคลเซียมต้องมีที่อยู่พอมันออกจากกระดูกมาแล้วยังไงต่อคะมันก็จะไปเกาะตามผนังเส้นเลือดหัวใจ
อืม
ทำให้เราเกิดหัวใจ ขาดเลือดตามมา
อ่าที่แบบ heart attack กันก็ประมาณนี้
ถูกต้องหรือ stroke
อืม
ลองเช็คดูว่าเรากินอาหารที่เป็นกรดอยู่หรือเปล่า
ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงมีวิธีที่คุณหมอบอกว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อเกิดอาการเช่นกระดูกหักแล้วไม่ต่อแต่มันมีวิธีในการตรวจสอบไหมคะว่าเรากระดูกพรุนอยู่นะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง คือเราสามารถตรวจได้นะคือจริงๆเหมือนที่บอกตอนแรกว่าคนอายุเยอะเท่านั้นนะส่วนใหญ่ถึงจะตรวจส่วนใหญ่เราก็จะตรวจมวลกระดูกค่ะหรือว่าเราอาจจะตรวจเอ็กซเรย์เขาเรียกว่า
อืม
DEXA scan คือเป็นการตรวจภาวะกระดูกพรุนโดยเฉพาะเลยเพื่อดูว่าเฮ้ยกระดูกเราอะเริ่มบางเริ่มพรุนหรือยังสามารถทำได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ชอบดื่มน้ำอัดลมแล้วก็อาจจะเทคแคลเซียมทุกๆวันอยู่ ลองตรวจมวลกระดูกดูนะ ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ย มันมีคนถามมาเหมือนกันว่ากระดูกพรุนกับกระดูกบาง
อืม
มันคือโรคเดียวกันไหมคะคุณหมอมันต่างกันยังไง
อืม จริงๆมันก็คือเนื้อของกระดูกมันลดลงเนี่ยแหละค่ะจากตัวทั้งแคลเซียมวิตามิน D3 K2 ที่มันไม่พาแคลเซียมเข้ามาเกาะกระดูก
ค่ะ
ก็คือเหมือนกันเลย
อ๋อก็คือโรคเดียวกัน
ถูกต้อง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรา มีแนวโน้มที่จะกระดูกพรุน <laughs> อย่างเช่นชอบกินน้ำอัดลม
อ่า ค่ะ
หรืออะไรเราเสริมตรงนี้ยังไงดีนอกจากการเทควิตามิน
อืม
D3 กับ K2 เราปรับไลฟ์สไตล์ของเรายังไงดีเพื่อช่วยเรื่องกระดูกของเราคะ
อันแรกเลยค่ะงดน้ำอัดลม เราต้องทำให้ความเป็นกรดมันลดลงก่อนมันจะได้ไม่ไปสลายแคลเซียมออกจากกระดูกเนาะแล้วทำให้ร่างกายเราเป็นด่างมากขึ้นค่ะโดยการอะไรอันแรกที่ง่ายที่สุดเพิ่มน้ำด่าง
อืม โอเค อืม
เพิ่มน้ำด่างให้กับร่างกายคือ pH มากกว่า 7.45 เนาะคือจะเป็นน้ำแร่ก็ได้ค่ะเพราะว่าแร่ธาตุเนี่ยก็จะไปส่งเสริมมวลกระดูกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เกิดความเป็นด่างกับร่างกายแล้วก็ไม่ไปสลายแคลเซียมออกมาจากกระดูก
อืม
นอกเหนือจากนี้ก็คือกินผักผลไม้และถั่วต่างๆเพราะพวกนี้มันเป็นอาหารที่ทำให้ร่างกายเราอะเป็นด่าง ถั่วทำกินได้ทุกชนิดเลยนะมีแร่ธาตุสูงมันก็เลยเป็นอาหารด่าง
แล้วเรื่องการตากแดดที่เขาบอกกันว่าตากแดดแล้วได้วิตามินดีทำให้กระดูกไม่พรุนจริงไหมคะคุณหมอ
อืม อ่า คือต้องบอกว่ามันจริงส่วนหนึ่งคือวิตามินดีเนี่ยค่ะมันจะสังเคราะห์ได้จากการที่เราโดนแดด
อืม
คือผิวหนังของเราอ่ะจะสร้างวิตามินขึ้นมาเป็นวิตามินดีฟอร์มที่ยังไม่ออกฤทธิ์เสร็จมันก็ต้องไปผ่านกระบวนการตับกระบวนการของไตเพื่อทำให้วิตามินดีตัวเนี้ยมันออกฤทธิ์ซึ่งวิตามินดีตัวที่ออกฤทธิ์เรียกว่าวิตามิน
ค่ะ อืม
D3
อือหือ
ซึ่งเราเอาไปใช้ได้วิตามิน D3 เนี่ยเดี๋ยวนี้เขานิยามเหมือนเป็นฮอร์โมนเลยด้วยซ้ำวิตามินดีนะคือมันมีคุณค่ามีความสำคัญเทียบเท่ากันเลยก่อนที่จะไปถึงวิตามิน
อืม
D3 ที่ประโยชน์มันคืออะไรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการตากแดดอ่ะมันได้แค่น้อยมากๆเอาจริงๆมันต้องแบบมีช่วงเวลาต้องนานพอสมควรต้องอะไรแบบนี้เราถึงจะได้
อืม
D3 ที่เยอะมันมีงานวิจัยอันนึงค่ะที่เขาไปศึกษาในผู้หญิงขอนแก่นที่ทำนาเนาะตากแดดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยคือพูดง่ายๆอยู่ในนาตลอดอ่ะ
อืม ค่ะ
เขาไปเจาะวิตามินดีขึ้นมา
อืม
เชื่อไหมว่าเป็นคนขาดวิตามินดี
อ่า
ต่ำกว่าความเป็นจริงแล้วอาจจะเกิดโรคได้ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าวิตามินดีถ้าเราจะเอาจากแดดเพียงอย่างเดียวเพียงพอไหมคะ
อืม ไม่ค่ะ
ไม่เพียงพอถูกต้องถึงบอกว่าหลายๆอย่างอะค่ะที่เราคิดว่ามันเพียงพอเนาะจากแค่อาหารจากแค่
อืม อืม
สิ่งแวดล้อมแต่จริงๆมันไม่พอยังไงเราก็ต้องได้รับเสริมถึงจะ
อือหือ
เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายเราอะไม่เกิดโรคเพราะถ้าเราขาดก็เกิดโรคมันเกินก็เกิดโรคอยู่ดี
ค่ะ
มาพูดถึงประโยชน์ของวิตามิน D3 ก่อนที่บอกว่ามันใกล้เคียงกับฮอร์โมนมากเพราะมันช่วยหลายอย่างอันแรกเลยที่สำคัญมากๆคือช่วยพาแคลเซียมเนี่ยเข้าไปในกระดูกพูดง่ายๆก็ลดการกระดูกพรุนเนาะเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันเป็น
อืม อือหือ ค่ะ
เยอะที่สุดเลยในร่างกายของเรา ดังนั้นถือว่ามันสำคัญมากๆเหมือนกันเนาะ อันที่2คือมันจะช่วยในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มันทำให้โอกาสที่เราจะเกิดติดเชื้อก็ลดลงค่ะ แล้วอีกอย่างมะเร็งอ่ะไม่ชอบวิตามินดี
อืม
มันมีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่าคนเป็นมะเร็งอ่ะเขาไปวัดค่าวิตามินดีอ่ะแทบไม่มีเลยค่ะ คือต่ำทุกคน คือดังนั้นอ่ะมันช่วยเสริมสร้างในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานของภูมิคุ้มกันของเราทำให้สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้หรือว่าป้องกันเชื้อโรคป้องกันการเกิดมะเร็งได้
อืม
นอกจากนี้มันก็ยังช่วยในการที่ให้อินซูลินของเราทำงานได้ดีด้วย คืออะไรเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ช่วยในการใช้น้ำตาล เอาน้ำตาลที่เราได้มาจากในร่างกายเข้าไปเก็บไว้ไปสะสมทำให้น้ำตาลมันไม่เยอะมากเกินไปในกระแสเลือดจนเกิดการอักเสบขึ้นมา
อืม อืม ฟังแล้วเป็นนางฟ้ามากเลยวิตามิน D3 อืม
ใช่ใช่ดังนั้นนะคะคนที่แบบมีภาวะดื้ออินซูลินหรือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรจะได้รับวิตามิน D3 เสริมเพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของอินซูลินด้วย
อืม ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการกระดูกพรุนหรือว่า มีแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยก็จะต้อง
หนึ่งเลยลดน้ำอัดลมนะคะลดความเป็นกรดให้กับร่างกาย 2 เพิ่มความเป็นด่างโดยการกินผักผลไม้และถั่วต่างๆเพิ่มขึ้น 3 กินวิตามินให้เหมาะสมคือกินวิตามิน D3 กับ K2 เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกค่ะ
ไม่ยากจนเกินไปรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำตามได้ง่ายๆ
ถูกต้อง อย่ารอให้เรากระดูกหักก่อนแล้วค่อยมากินเสริมนะคะมันไม่ทัน
หรือไม่ก็ต้องตรวจบ้างคือ
ถูกต้อง
อาจจะไม่ต้องตรวจทุกปีแต่อาจจะทุกๆ 3ปี5ปีอะไรแบบนี้ดีไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะยังไงเราก็ต้องรู้สภาวะของตัวเองด้วยว่าเป็นยังไงเราจะได้รักษาให้ถูกทาง สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะดูแลสุขภาพตัวเองหรือการป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคติดตามหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายได้ทุกช่องทางเลยนะคะ มีคอนเทนต์แบบนี้เพียบเลยค่ะ